เทิงและละครฤทัยบดีคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบนะครับ และในวันพรุ่งนี้ครับเชิญติดตามชมละครเรื่องใหม่รักในรอยลวงจะเสนอให้ชมเป็นตอนแรกครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ โกทังทะเมนะอุจฉินเท พึงดับความโกรธด้วยการข่มใจ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพการเตรียมความพร้อมรับมือพายุไต้ฝุ่นตาลิม ที่คาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งบริเวณชายฝั่งของมณฑลกวางตุ้งและมณฑลไหหนานอยู่ทางตอนใต้ของจีนในคืนวันนี้นะครับทำให้มีการประกาศยกระดับเตือนภัยเป็นสีส้ม พร้อมสั่งอพยพประชาชนและยกเลิกเที่ยวบินอีกจำนวนมากครับ
เช่นเดียวกับที่เวียดนามค่ะ ที่ก็มีการเตรียมการอพยพประชาชนราว สามหมื่น คนด้วยนะคะ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ